ส่วนมากตอนนี้ส่วนนี้เราจะเป็นมันดอต้นแรกนะครับถ้าส่วนนู้นจะเป็นต้นสองต้นสามนะครับก็ถือว่าการแตกใบตอนนี้ถือว่าความสมบูรณ์ก็ถือว่าโอค่อนข้างจะโอเคนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้จะไม่ติดใบด่างนะครับนะจะค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับดินนี้เป็นดินป่าเปิดป่าใหม่นะครับก็คือ เราจะลองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีของอาจารย์พจน์ด้วยนะครับแล้วก็ ฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับแต่ใช้ปริมาณที่น้อยลงนะ สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับวันนี้เกษตรกล้วยมาพิกัดที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับคอยมาติดตามอัปเดตนะครับ แปลงมันฟ้าประทานที่เกษตรกล้วยๆมาปลูกไว้ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางที่เคยมาอัปเดตให้ท่านชมดูในการเปิดป่าเพื่อทำการปลูกมันนะครับในแปลงนี้นะครับก็ในแปลงนี้ก็มีสามสายพันธุ์นะครับพื้นที่ในการปลูกก็ประมาณหนึ่งไร่ นะครับนิดๆนะครับก็มีสามสายพันธุ์ก็มี หาหนึ่งครับ ฟ้าประทานหนึ่งครับผมแล้วก็มันดอฟ้าประทานนะครับอ่านี่ฟ้าประทานหนึ่งครับตอนนี้ปลูกมาได้ สิบ สิบสี่วันแล้วนะครับอันนี้มันดอฟ้าประทานนะ อ่ามันดอฟ้าประทานก็ ออกยอดสีม่วงๆนิดนึงนะครับผม และอีกสายพันธุ์หนึ่งนะอ่า ขนตางอนนะครับขนตางอนอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งที่ อ่าแม่มารีเดินมานะครับวันนี้ก็มาติดตามครับแปลงมันอ่า ยกล่องนะครับแปลง ระบบเทวดานะครับการปลูกฟ้าประทานระบบเทวดานะครับระยะการปลูกก็อยู่ประมาณแปดสิบเซนนะครับระยะห่างของร่องหนึ่ง เมตรยี่สิบเซนนะครับผม มาดูกัน วันนี้ก็มาตรวจนะครับสำหรับที่แปลง ของน้าพูดน้ำดุลนะครับก็คือแปลงของน้าของเกษตรกล้วยๆครับได้ปลูก อ่ามัน ฟ้าประทานนะครับหรือว่ามันดอฟ้าประทานแล้วก็มันอีกอันคือขนตางอนเนี่ยนะวุฒ อ่า ขนตางอนนะครับก็มีสามสายพันธุ์ในแปลงนี้นะครับ ระยะการปลูกนะครับวันนี้อยู่ประมาณแปดสิบเซน บ้าง หนึ่งเมตรบ้างนะครับก็ ขึ้นอยู่กับอ่า คนงานที่มาช่วยกันปลูกนะครับ ก็ฟิกอยู่ที่หนึ่งเมตรก็บางเจ้าก็ได้เมตรบางเจ้าก็ได้แปดสิบเซนนะครับอ่า มันฟ้าประทานนะครับก็มีจุดเด่นก็คือมันหัวใหญ่หัวยักษ์น้ำหนักดีนะครับแต่วันนี้มันก็มีปัญหาสำหรับในพื้นที่นะครับในแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะโอกาสที่จะติด โรคที่ยอดฮิตแล้วก็เป็นกันเยอะทั่วประเทศนะครับแล้วก็เป็นหลายๆกันทั่วประเทศก็คือ อ่า ซี เอ็ม ดี หรือว่าใบด่างนี่ครับก็มีอยู่บ้างนะครับอย่างต้นนี้นะครับ ต้นใบด่างนะครับนี่ตอนแรกเขาเกิดมานะครับตอนแรกใบเขาจะปกตินะครับ อ่าปกตินะครับ ก็จะเป็นใบปกตินะพอเนี่ยเขาเพิ่งมาเป็นภายหลังนะครับ อ่าสามใบสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับเกษตรกล้วยก็อ่า อาจารย์พจน์ได้แนะนำมาว่าใบด่างมันไม่ได้เกี่ยวกันมันสามารถสร้างผลผลิตสร้างหัวนะครับสร้างน้ำหนักให้กับ หัวของน้องมันที่เราจะไปขายสร้างแป้งได้นะครับอย่างตัวนี้แข็งแรงไม่ไม่ติดนะครับก็ใน ในแต่ละ ในแปลงเนี่ยก็จะสลับมันมีติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับก็ถือว่าความพร้อมในช่วงสองสัปดาห์ที่ปลูกไว้เนี้ย ระบบน้ำเทวดาก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วนใบด่างนะก็จะตอนนี้เกษตรกล้วยก็เอาน้ำหมักของอาจารย์พจน์ที่ตอนนี้เราใช้สูตรหนึ่งฉีดพ่นทางใบ รู้สึกว่า นะยังไม่ได้ฉีดเลย <laughs> สองสัปดาห์ผ่านไปยังไม่ได้ฉีดเลยเราก็ยังให้มาฉีดเพื่อให้ใบของน้องมันนะครับขยายกลางกว้างนะครับแล้วก็สามารถสังเคราะห์แสงสามารถสร้างอาหารแล้วก็ สร้างหัว ให้เจริญเติบโต ได้นะครับเพราะว่าในแปลงที่อาจารย์ได้ปลูกนะอาจารย์พจน์ได้ปลูกก็สร้างผลผลิตถึงต้นหนึ่งยี่สิบกิโลนะครับวันนี้ก็ถือว่าต้องใช้สูตรตรงนี้มาช่วยบำรุงบำบัดอาฉีดอย่างต่อเนื่องให้กับน้องมันสำปะหลังนะครับว่า ซี เอ็ม ดี นะครับก็ จะเลี่ยงก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันมีไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ มาชี้แจงแถลงไขนะครับสำหรับต้นที่เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นของเกษตรกล้วยเองหรือว่าเป็นของแปลงเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเองนะครับมันก็ มีกันอยู่ทั่วทิศเลยนะครับ อ่าส่วนมาดู มันดอนะครับมันดออ่ากล้องตามมาแอดมินตามมา เอามาใกล้ๆนะเสียงมันจะไม่ชัด มันดอฟ้าประทานนะอันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นมันดอนะส่วนมากตอนนี้ส่วนนี้เราจะเป็นมันดอต้นแรกนะครับถ้าส่วนนู้นจะเป็นต้นสองต้นสามนะครับก็ถือว่าการแตกใบตอนนี้ถือว่าความสมบูรณ์ก็ถือว่าโอ้ค่อนข้างจะโอเคนะครับสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้จะไม่ติดใบด่างนะครับนะจะค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ดินนี้เป็นดินป่าเปิดป่าใหม่นะครับก็คือ เราจะรองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์เคมีของอาจารย์พจน์ด้วยนะครับแล้วก็ ฉีดพ่นทางใบด้วยนะครับแต่ใช้ปริมาณที่น้อยลงนะตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ไกลครับการขนส่งของปุ๋ยนั้นใช้ มันมาได้ยากเกษตรกล้วยก็เป็นรองพื้นไปนะครับแล้วจะมาเติมภายหลังนะครับนี่อันนี้ก็เป็นนะอันนี้มันดอ นี่ก็มาเป็นภายหลังนะครับจากปกติที่เอามาตอนแรกต้นนะครับไม่มีใบเขาปกติเลยไม่มีแต่มาเพิ่งมาเป็นได้ หนึ่งใบสองใบสามใบนี่เองนะครับก็เพิ่ง เร็วๆนี้นะครับเขาว่าเอาเราต้องสู้กับสถานการณ์นะครับโรคภัยที่เกิดขึ้นกับอ่าต้นมันน้องมันเรานะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คิดว่าตั้งเป้านะครับในแปลงนี้อยู่ที่ อ่าแปดตันครับระบบเทวดานะครับนะแปดตันแล้วก็ระบบเทวดาในพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ นิดๆนะครับไม่ถึงงานหนึ่งไร่นะครับในเป็นที่เนินนะครับไม่ใช่เป็นที่ราบนะเป็นที่เนินและเป็นที่น้ำผ่านลำห้วยนะครับผ่านตรงนี้นะครับตรงกล้องที่ยืนอยู่นะครับ <laughs> ต้องทำทางน้ำผ่านพอฤดูฝนน้ำจะผ่านจากนี่ก็ไหลไปสู่ที่ต่ำนะครับก็เท่าว่าการ การผ่านน้ำนะครับเราก็ต้องวางแผนไว้นะครับเป็นช่องน้ำผ่าน เราก็ให้เขาผ่านไปไปนู่นไปถึง บ่ออ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนู้นเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นแปลงทดลองของเกษตรกล้วยๆนะครับปลูกพร้อมๆกับพ่อแม่พี่น้องไปด้วยนะครับก็ถือว่าปลูกไปด้วยกันนะครับในช่วงฤดูฝนฤดูกาลการปลูกมันนะครับ อ่าอันนี้ก็เท่ากับว่าพื้นที่นี้เราปลูกใต้สายไฟแรงสูงอ่าเป็นเป็นพื้นที่อ่าของ ของดั้งเดิมนะแล้วก็มีสายไฟไฟแรงสูงพาดผ่านแล้วก็สามารถปลูกได้เป็นไม้ ล้มลุกนะครับไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับ <coughs> ช่วงนี้นะครับก็เป็นการน้าพ่นฮอร์โมนไปกี่รอบแล้ว ยัง ยังยังไม่ได้พ่นสักรอบนะครับถือว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราจะพ่นฮอร์โมนเพื่อเป็นการคลายใบด่างให้ ให้ใบของน้องมันนั้น กลางกว้างแล้วเพื่อจะสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้นอันนี้ในสองสัปดาห์นี้ยังไม่ได้พ่นเลยใส่แต่ปุ๋ยรองพื้นอินทรีย์เคมีไปนะครับเดี๋ยวเกษตรกล้วยๆจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <laughs> มีตุนนะครับตอนนี้มีตุนมาเมื่อกี้เราเห็นตรงนู้นตรงนู้นก็มีหลายหลายรูเลยนะครับ ก็มีรูตุนมาคุดคุ้ยกินอีก
อันนี้แน่ๆมาใกล้ๆนี่
อ่ามาดูเรามาดูตูตุนนะนะตอนนี้น้ำไหลมากองนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวหัวบกมาจกจก ไงเหรอ
แงอยู่นี่ก็ได้เนาะนี่ทีหน่อย
เออ เนี่ยตั้งหิมพูดก็ได้นะ
ไหน
ที่ที่แปลงมันยุบ
นั่น จริงนะทีไหล
ศัตรูอีกอย่างหนึ่งของมันสำปะหลังคือนี่แหละครับ ตัวตุนนะครับอันนี้มันจะทำ หวยตุนนะครับอันนี้เป็นรู นะครับที่ที่เราขุดหานะครับ มันก็โผล่ตรงนี้บ้างโผล่ตรงนี้บ้างนะครับก็เป็นศัตรูที่สำคัญในการปลูกมันสำปะหลังนะฮะอันนี้ก็ต้อง ใครมีวิธีกำจัดเด็ดๆดีๆนะครับก็มาแนะนำบอกเกษตรกล้วยๆบ้างนะครับนะตุนนะครับก็เป็นภัยต่อต้นมันสำปะหลังนะช่วงที่กำลังออกหัวนะครับเพราะว่ามันจะคุ้ยกินหัวกินแป้งเรานะครับวันนี้ก็ เรื่องราวการปลูกมันนะครับในการดูแลของเกษตรกล้วยๆในแปลง อ่าริมป่านะครับในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องดูไปพร้อมๆกันเพราะว่าเราก็ต้องปลูกพร้อมๆกันในช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่ ที่ได้ปลูกมันฟ้าประทานกันนะครับวันนี้เกษตรกล้วย ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปพร้อมกับอ่าวิธีการ ดูแลมันสำปะหลังหลายๆแปลงนะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยในช่วงต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆครับผม จริงนะร่องร่องมันแหลก
มันแรกแค่มัน มันแรกที่มันขึ้นบ้านขึ้นไว้แล้วผมก็มันแบบนี้ คือเหนือแล้วผมก็น้ำมันไหลอ่ะ เออ บ้านนี่เป็นห้องเนาะ ที่มันเริ่มแตกอ่ะ